สวัสดีครับ วันนี้ Jaidee Channel จะพาทุกท่านมาชมสวนอินทผลัมครูแอ๋วนะครับ ซึ่งประโยชน์ของอินทผลัมนั้นมีหลายด้านนะครับ ทั้งด้านสุขภาพและโภชนาการ และนี่คือ ห้า ข้อเด่น หนึ่ง ให้พลังงานสูง อินทผลัมมีน้ำตาลธรรมชาติ เช่นกลูโคส ฟรุกโตส และซูโครสที่ช่วยเพิ่มพลังงานอย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพลังงานระหว่างวันหรือหลังออกกำลังกาย ข้อที่สอง ช่วยในการย่อยอาหาร มีไฟเบอร์สูง ซึ่งช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ลดปัญหาท้องผูก และส่งเสริมสุขภาพลำไส้ สาม อุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุ เช่น โพแทสเซียม แมกนีเซียม วิตามิน บี หก และธาตุเหล็ก ช่วยบำรุงระบบประสาท หัวใจ และเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง ข้อที่สี่ ต่อต้านอนุมูลอิสระ มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ฟลาโวนอยด์ และโพลีฟีนอล ที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่นโรคหัวใจ และมะเร็งบางอย่าง ห้า เสริมสร้างสุขภาพสมอง สารบางชนิดในอินทผลัมช่วยลดการอักเสบในสมอง และอาจช่วยเพิ่มความจำหรือป้องกันโรคทางสมองในระยะยาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูแอ๋วนะคะ
ครับ
ที่บ้านหนองคกตำบลหัวงัวอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เป็นสวนอินทผลัม
ครับ
สี่ไร่
มีสายพันธุ์อะไรมั่งครับ
มีบาฮีเหลือง แล้วก็พันธุ์อเมดดาฮาน และโคเนซี่ สีแดงค่ะ
โคเนน อ๋อมีโคเนนซี่ สีแดงนี้คือโคเนนซี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็ตัวนี้ปลูกมานานยังครับ
ปลูกได้สี่ปีค่ะ
สี่ปีโอ้
ค่ะ
แล้วก็ออกลูกตั้งแต่กี่ปีครับ
ออกลูกตั้งแต่สองปีก็ทยอยออกมาแต่ก็ปีแรกๆก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ แต่รวมกันทั้งหมดนี่ประมาณกี่ต้นครับ
ปีนี้
ทั้งสองสายพันธุ์สามสายพันธุ์เลย
ประมาณ ประมาณร้อยกว่าต้นค่ะ
ร้อยกว่าต้น
ค่ะ
ปลูกบริเวณบ้านเลย
ค่ะ บริเวณบ้าน เพราะว่าสวนมันจะติดบ้านเลยไปด้านข้าง
โอ้
ข้างหน้ารอบบ้านเราก็จะปลูกข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วย
มีข้างหลังบ้านด้วย
ค่ะ
ดีจังเลยเนาะ ออกจากบ้านมาเราก็เข้าสวนได้เลย <laughs> จะพาดูต้นไหนก่อนนะครับ
<laughs> ค่ะ มา มาดูต้นนี้ก่อน
ครับ
อันนี้ใบฮีเหลืองค่ะ
อันนี้ใบฮีเหลือง
ค่ะ สายพันธุ์ใบฮีเหลือง
ครับ ตัวนี้ตัวนี้เก็บไปแล้ว
อันนี้ชิมชิมจะหมดแล้ว
เมื่อกี้ฝนตกก็เลยคลุมไว้
ค่ะก็เลย คุมปิดคุมไว้
ตัวนี้มันโดนฝนไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็กลัวแตกกลัวเขาแตกเขาอะไรน่ะเนาะ
โอ้ เราต้องคลุม
ต้องคุมไว้ ถ้าฝนโดนฝนเขาจะแตก
อ๋อ ครับ ครับ โดนฝนไม่ได้ อันนี้ใบฮีเหลือง
ค่ะ ใบฮีเหลืองก็จะเริ่มสุกแล้ว
ตัวนี้ลูกโตมากเลย
เริ่มค่ะ ลูกโต
ครับ
จะเริ่มออกลายแล้ว
ครับ
ถ้าเขาสีเขาลายๆนี่ ความหวานเขาจะเยอะ
อ๋อ นี่ลายแบบนี้
ค่ะ
นี่คือลาย
ถ้าคอกินอินทผลัมจริงๆเขาลูกจะเป็นลายๆ
อ๋อ
ค่ะ
ต้องสังเกตแบบนี้ถ้าลูกที่เหมาะที่จะพร้อมที่จะกิน
ค่ะ ก็คือเป็นเป็นอินทผลัมที่อร่อย
อ๋อ ครับ
ถ้าลูกลายเนี่ยค่ะ ถ้าผิวเรียบๆจะไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่า
อืม
ผิวหนังเขาจะหนาอย่างนี้นะ
ต้นนี้เป็นต้นที่อยู่ติดบ้านที่สุดใช่ไหมครับเนี่ย
หน้าบ้านค่ะหน้าบ้านพอดีเลยค่ะ
อยู่ตรงหน้าบ้านพอดีเลย <laughs> ลงมาจากบ้านก็
ค่ะ ก็
เจอเลย
พอดีเลย อันนี้ก็เริ่มเริ่ม
ตอนนี้ยังเขียวอยู่
ค่ะ ยังเขียวอยู่ยังไม่ครบอายุเขา อันนี้ก็คือยังไม่ถึงเวลาเขาอินทผลัมนี่
ครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะ ผสมแล้วจะรวมร้อยห้าสิบวัน
อืม ครับ
ใช้เวลาร้อยห้าสิบวัน
ครับ
ถึงจะเก็บเกี่ยวได้ ตัวไหนฉ่ำก่อนเราก็เอาชิมก่อนได้อย่างนี้
ครับ ครับ
ก็สามารถเก็บขายเก็บจำหน่ายได้ตัวไหนที่สุกก่อน
ครับ ครับ เห็นพวงนั้นที่เก็บไปแล้วเนี่ย แสดงว่ามีคนมาซื้อแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ ก็จำหน่ายไปแล้ว เขาเขามาชิมแล้วก็คือโอเค
ครับ
บางคนเขาก็ไม่ชอบหวานมากเนาะ
ครับ
ก็กินได้ขนาดนี้แล้วเขาก็โอเค เอาไปใส่ตู้เย็น เราเก็บสดๆจะไม่เท่าไหร่ แต่ใส่ตู้เย็นคืนนึงออกมากินก็จะหวานกรอบเลยแหละ
ครับ กิโลเท่าไหร่นะครับ
กิโลสองร้อยอันนี้อเมดดาฮาน มันเป็นเพาะเมล็ดค่ะ
อันนี้พอเมล็ดเหรอครับ
ค่ะ
อืม อเม็ดดาฮาน
ไม่ได้แต่ง อ่า
ผมก็จำไม่ได้นะ มันเป็นภาษา <laughs> ภาษาต่างประเทศ
สายพันธุ์อเมดดาฮาน
ผลไม้
อ่าอ่า
นอกนะครับเนี่ย ใช่ไหม
อ่า ถ้าสุกเขาจะแดงสีแดงแบบออกช้ำ
อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหมครับ
ๆยังไม่สุกค่ะ ยังไม่เต็มที่
โอ้ ผมเข้าใจว่าสุกแล้วนะครับเห็นแดงแบบนี้
ยังค่ะ อ่า ยังไม่สุก
เขาออกมาเขาก็จะแดงเลยใช่ไหมครับ
ไม่ เป็นลูกสีเขียว
เอ้า สีเขียวเหรอครับ
ค่ะ เป็นลูกสีเขียว เสร็จแล้วก็ค่อยๆ พออันนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเข้าสี
ครับ
เนี่ย สีเขียวของเขาก็ยังหลงเหลืออยู่
อ๋อ ต้องสีเขียวก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วก็ค่อยเป็นสีแดงเข้ม
ค่ะค่อยเปลี่ยนสี ค่ะ แดงเข้มจะแดงแบบกล่ำแบบอันนี้เลยช้ำๆ กินแล้วพอสุกถึงจะหวานฉ่ำอันนี้
ครับ
ค่ะ เนื้อเขาก็เยอะ เราไม่ได้แต่งที่จริงถ้าแต่งจะลูกใหญ่กว่านี้ แต่งก็คือเด็ดออก
แต่ง อ๋อเด็ด
เด็ด
เด็ดลูกเล็กๆออก
ตอนเล็กๆค่ะ เด็ดลูกออก
ครับ
อันนี้เราปล่อยธรรมชาติเลย
ครับ อ๋อครับ
ขนาดปล่อยธรรมชาติก็ยังลูกใหญ่เนาะ
ครับ
สวย
ครับ
รอให้สุกแล้วค่อยมาชิม
ครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราบำรุงดินยังไงครับ
ดินก็เอาขี้วัวขี้ควายเรานี่แหละ
บำรุงต้น
บ้านเรานี่แหละเนาะ
ครับ ครับ
เอามาใส่หลุมไว้ เพราะว่าหลุมเราขุดเป็นเม็ดเลย
อ๋อ นี่ลึกลงไปเป็นเมตร
ค่ะ
ครับ
ลึกเม็ดคูณเม็ดเลย
ครับ
ก็ปลูกขุดก็เราสะสมอาหารให้เขาก่อน
อืม อ๋อใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปก่อน
ค่ะใส่พวกใบไม้พวกอะไรเนี่ยแหละเศษอันนี้นี่ใส่ลงไป
ครับ ครับ
หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งก็สะสมอาหารเขาไว้
เพราะได้ข่าวว่าที่แปลงเนี่ยคือไม่ใช้เคมีเลย
ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัย
ครับ
ก็สังเกตดูนี่เราติดอันนี้
ครับ นี่คือ
ไม่ได้ฉีดไม่ได้พ่นไม่ได้อะไรก็คือ ใช้
เนี่ยแมลงก็จะบินมาติดแบบนี้
เอ่อเอ่อแมลงมาแล้วก็มาติดกับดักที่เราดักไว้นี่แหละ
ครับ อืม
กินแล้วก็ปลอดภัย
ครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเคมีแน่นอน <laughs> ครับ
จะดูจะครบวันมันวันที่ยี่สิบ
ย่อย
อันนี้เดือนสองอ่า สามสิบเอ็ดเนี่ยก็ครบร้อยห้าสิบวัน
ครับ ร้อยห้าสิบวันหลังจาก
หลังจากผสมเกสรครับ
อ๋อ
นับจากวันผสมเกสร
นับจากวันผสมเกสรร้อยห้าสิบวัน
ใช่ครับ
ครับ
มันจะพอดีเลย
ครับ
นานกว่านั้นก็ ก็ได้ ก็จะช้ำ
อ๋อมันจะฉ่ำ ครับ
เขาจะออกลายๆอย่างนี้เริ่มออกลายก็คือความหวานเขาจะมาแล้ว
คือฉ่ำเต็มที่แล้วใช่ไหมครับถ้าออกลาย
ค่ะก็คือ
ครับ
หวานกันมาเยอะ ไปฟันสีแดงไหม
ไปแดงลูกใหญ่ๆเนี่ยตะหมูพาไปดูพันธุ์อีกเออไปในสวนเลยไป
ครับ มุมนี้เนี่ย สุดยอดเลยครับน่านั่งมาก
มุมพักผ่อนมุมรับแขกเหมือนกันค่ะ
อ๋อนี่มุมรับแขก
อันนี้ซุ้มกระดังงา
นี่ก็คือ
ตอนเย็นๆนี้จะหอมออกดอกตลอดเลยสีเหลืองๆค่ะ
ครับ และสีชมพู
หอมเหมือนขนมเค้ก
ชมพูนี่เป็น
ชมพูคือพวงชมพู
พวงชมพู
เอ่อก็จะให้เขาเลื้อยขึ้น
เลื้อยเลื้อยอยู่กับกระดังงาเลย
อ่าผสมกัน
กระกระดังงานี่ดอกสีเหลืองนี่เห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ชมพูเขียว่
<laughs> นี
จะตัดกัน
ดอกสีเหลือง ตรงนี้ที่นั่งเนี่ยคงเย็นสบายมากเลยเนาะ
เย็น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 
เย็น
<laughs> อืม ครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวฝนนะครับเพราะว่า
สบายมี
มี
มุงหลังคาเรียบร้อย
มุงหลังคาเรียบร้อย
เดินเข้าไปนิดหนึ่งก็ได้มันจะโชว์ตัวนี้หนึ่งที่เดิน
ครับ ครับ
มีมีรอบรอบใหญ่
ครับ
เดี๋ยวจะครบหนึ่งรอบนะครับ
อืม <laughs> รอบใหญ่มาก
รอบดักเงินดักทองนะคะนี่
อืม
ใส่รอบไว้
โอ้นี่รอบใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ
<laughs> ดักเงินดักทองใช่ไหมครับ
ค่ะ
เต็มนี้ก็
ไหลเข้ามาเต็มนี้ก็
อืมใช้ไม่หมดแน่เลยครับ <laughs> นอกจากตรงนี้ก็ยังมีศาลาตรงนู้นนะครับ นั่งจิบกาแฟสบายสบาย บ้านก็หลังใหญ่ อยู่สองคนเองใช่ไหมครับเนี่ย
สองคนตายาย
ครับ
ก็คือพอปลูกได้เลย
ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์
ค่ะต้นพันธุ์
ตัวนี้เพาะเนื้อเยื่อ
ที่เรา ค่ะ
ครับ
เป็นหน่อตอน
ครับอ๋อเป็นหน่อตอน
ค่ะพร้อมลงหลุมได้เลย
ที่เตรียมไว้จำหน่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวนี้กระถางเท่าไหร่ครับเข่งเท่าไหร่
กระถางละสามพันค่ะถ้าบำรุงดีๆปีสองปีออกลูกสองปีออกลูกให้
อืมครับ
เออ
ครับผม
ได้ลูกเลยแหละพันธุ์สีแดงเนื้อเยื่อ
อ๋อ ตัวนี้สายพันธุ์อะไรนะครับ
โคไนซี่
โคเนซี่
ค่ะ
อืม
พันธุ์โคไนซี่จะเป็นสีแดงลูกสีแดง
ครับ ลูกสีแดง
ค่ะจะสวยเลย
ครับ ครับ เหมาะที่จะเอาไปปลูก
สนใจก็ทักมาเลย ค่ะสวนเราค่ะ
มายกไปได้เลย ครับ
ของจริงเลยแหละตรงนี้
ครับ นี่กล้วยพันธุ์อะไรครับเนี่ยต้นใหญ่ใหญ่
กล้วยนี้เป็น
ต้นเตี้ยนี่ไอ้น้ำว้าเตี้ย
เตี้ย
อ่า
ครับ
เตี้ยๆก็ออกลูกออกดอก
เขาเขาจะเตี้ยเขาจะเป็นพันเตี้ย
ครับลำต้นมันใหญ่ดี
แต่แต่
โอ้ยฝนดีค่ะหนาดเลยปีนี้
ฝนดีฝนดี ฝนมาวันที่เรามาพอดี
เออฝนต้อนรับเลย
โอ้ตรงนี้มีสระบัวด้วยครับ
ค่ะตอนเช้าจะบานแดงเลยแหละ
อ๋อตอนเช้าจะบาน
เจอแสงแดดเขาจะบานแต่ตอนเย็นเขาก็ หุบลง ลูกใหญ่เก็บได้ลูกไหนฉ่ำๆแล้วก็เก็บแล้วนี่
ครับ
เก็บจำหน่ายไปเรื่อยๆเนี่ยออกจะออกลายๆเลยลูกเขาออกลายๆก็คือ
ครับ อ๋อตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องเก็บเป็นพวงก็ได้เนาะเก็บเป็นลูกๆเลย
เป็นเป็นพันธุ์ที่อร่อยเลย ค่ะค่ะเป็ดเก็บเป็นลูกเป็นลูกเลยแยก
ครับ
ลูกใหญ่มาก สายหนึ่งก็เกือบครึ่งโลนึงนะนี่
งู นี่เกือบครึ่งโลเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะเพราะว่าลูกเขาใหญ่
ครับ
โอเค
อันนี้บะฮีเหลือง
บาฮีเหลืองค่ะบิ๊กบาฮีเลยแหละเพราะว่าค่ะเพราะว่าลูกเขาใหญ่
บิ๊กบาฮีลูกมันใหญ่ดีเนาะ ครับ
ค่ะเป็นพันธุ์บิ๊กบาฮี
ครับ
น้ำหวานน้ำอันนี้ความหวานเขาจะเยอะ เขาจะเริ่มแตกลายๆถ้าคอที่กินอินทผลัมเขาจะรู้เลยว่า
ครับ
อินทผลัมที่ลูกไหนลายๆนี่เขาจะ หวานเขาจะฉ่ำ
ครับ
ถ้าครบเวลาเขาจะฉ่ำเลย สีแดงนี้เป็นเพาะเมล็ดนะคะ แต่ลูกใหญ่ลูกเขาใหญ่มากเลย
ครับ
ปีที่แล้วก็เป็นแต่ลูกไม่ใหญ่ขนาดนี้
เป็นเป็นพันธุ์เดียวกันกับต้นหน้าบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะโคไนซี่
ครับอ๋อ
ไม่ได้แต่งขนาดไม่ได้แต่งเขาขนาดลูกเขายังโตขนาดนี้
ครับตัวนี้สุกหรือยังครับเนี่ย
ยังค่ะ
อ๋อยังเหมือนกัน
ค่ะยังไม่เต็มที่
อืมสิ้นเดือนนี้คงสุกแล้วเนาะ
ค่ะสิ้นเดือนนี้คงได้
ครับ ถือว่า ได้ผลมากเลยเนาะ
อืม
ปลูกแค่สองปีเอง
ค่ะ
ออกลูกแล้ว ตัวนี้แสดงว่าได้ได้สายพันธุ์มาดี
ค่ะได้สายพันธุ์ดีเพาะเมล็ดถ้าถ้าได้สายพันธุ์ดีก็จะดีก็จะหวานจะ
ครับ ครับ
การดูแลก็จะง่ายกว่าไอ้เนื้อเยื่อ
ครับ
เพราะว่าเขาตากฝนตากอะไรได้ถ้าเพาะเมล็ด
อืม อ๋อ ตัวนี้ตากฝนได้
ค่ะ
ลูกไม่แตก
ลูกไม่แตก
ครับผม
เขาจะไม่มีปัญหาเหมือนเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อเขาจะแบบบอบบาง
ครับ
ถ้าพอเมล็ดถ้าเป็นพันธุ์ดีเขาถึง
อืม
เอาทำพันธุ์ต่อเลย
อืม ตัวนี้สามารถเอาเมล็ดนี้ไปไปเพาะได้เลยไหมครับ
ค่ะสามารถเอาเมล็ดไปเพาะได้เลย
อืม ครับ
อันนี้เป็นสระเด้อนี่
เลี้ยงปลาไหมครับในสระเนี่ย
ปลาเอามาปล่อยนี่แหละ
ครับ
มีหลายพันธุ์อยู่
ครับ
อืม
อืม
สวยไหมคะ
ลูกสวยมากเลยครับเนี่ย เนี่ย ติดดินอย่างนี้เลย
อืม
ครับ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะในสวนนี้
อืม
อินทผลัมลูกใหญ่ทุกต้น
คอยดูสุกเขาจะเป็นยังไง
ครับ
คอยมาชิมตอนสุกก็แล้วกันเนาะ
ครับ <laughs> นี่ยังไม่สุกประมาณ
ยังไม่สุก
อีกอีกสองอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
ประมาณต้นเดือนแหละ
ประมาณต้นเดือนครบสองอาทิตย์พอดี
ค่ะ ฝนก็ดีจังเลย บ่ายฝนตกทุกวันเลย
ครับ
อันนี้ฝรั่งห่อก็ได้กินนะนี่
เนี่ยฝรั่งก็มี
ค่ะอันนี้ต้นพันธุ์โคเนซี่นี่ไอ้นอที่เขาตอนนี่มันออกรากออกอะไรแล้วนี่แหละที่ที่ใส่กระถางก็คือตอนจากตัวนี้แหละ
อืม
จากโคนต้นเขานี่ออกรากแล้วตอนเอาหนอออกทีนี้เขาต้นเขาถึงจะเป็นลูก
เสร็จแล้วก็
เพราะว่าถ้างั้นเขาจะไม่เป็นลูกเขาจะมาเลี้ยงแต่หน่อเขาอย่าง
อืม ครับ
จะเลี้ยงแต่หน่อต้องเอาออกเอาออกทั้งหมดเลย
นี้แหละ ต้องรีบเอาออก
เป็นเส้นนี้มีห้าห้าหน่อ
ห้าหน่อนี้ต้องมาตัดออกใช่ไหมครับ
ต้องต้องอีกอีกสองเดือนครับตอนนี้ตอนนี้ได้เดือนเดือนครึ่งหนึ่งเดือนกับสิบเจ็ดวันมีหน่อออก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 รากแล้ว
อืม ตัวนี้ ตัวนี้คือหนึ่งเดือนกับสิบเจ็ดวันต้องต้องต้องให้มันได้กี่เดือนครับ
ใช่ใช่ อย่างน้อยสามเดือน
อย่างน้อยสามเดือน
แต่ต้องดูต้องต้องดูที่รากด้วยว่าต้องขึ้นสีน้ำตาล
อืม
ครับ
ก็คือไม่ไม่ได้ยึดเดือน
ครับ
ยึดยึดรากว่าสีน้ำตาลเนี่ยเขาพร้อมที่จะ
รากเขาสมบูรณ์
ไออาหารแล้ว
อืม
ถ้าขาวนี่ไม่ได้
อืม อ๋อ อย่างนี้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้
ต้องให้รากเป็นสีน้ำตาลก่อนแล้วค่อยมาตัดไปใส่กระถางใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ ครับครับ
ต้นนี้นี่
อย่างน้อยสี่เดือน
สี่เดือน
โคไนซี่ซื้อต้นมาใส่ จากถุงเล็กๆสามใบเนาะ สามต้นหมื่นหนึ่ง
ต้นนี้เป็นเป็นหน่อที่แยกมา โดยไม่ได้ตอนนะครับแยกมาโดยไม่ได้ตอน อ่าแต่ต้นนี้นี่ดูสภาพแล้วก็ น่าจะผ่านนะครับ
น่าจะผ่าน
ครับหนึ่งเดือนกับสิบเจ็ดวัน
นี้ตำราของตัวเองเลยใช่ไหม
อ่าทดลองเป็นการทดลอง
เป็นการทดลอง
<laughs> เป็นการทดลองเนื่องจากว่าถ้าจ้างเขามาตอนนี้เขาคิดหน่อละห้าร้อยบาท
โอ้
เราเราเสียดายตังค์
ครับ
อ่าเราก็เสี่ยงเลย
แยกออกมาเลย
ใช่ครับแยกออกมาเลยตายตายก็ไม่เป็นไรเราเรามีเยอะ
ครับ
<laughs> อันนี้ก็น่าจะผ่านดูแล้วมันมีมันมียอดที่มันออกมายอด อย่างอย่างตัวนี้ก็น่าจะผ่านเพราะว่ามันมี มียอดใหม่ขึ้นมานะครับ ยอดใหม่ขึ้นมา คิดว่านะคิดว่านะ แต่แต่ถ้ามันผ่านจริงๆนี่ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เรา อ่าเราไม่ต้องลงทุนเยอะ เรา เราไปตัดหน่อออกมาแยกหน่อออกมาแล้วก็เอามาชำ ครับถ้ามันเกิดนี่ก็เราจะเซฟเงินได้เยอะ ถ้าจ้างเขาตอนมันแพง นะครับ ต้นนี้เป็นต้น แรกเดิม
ต้นแรกต้นเพาะเมล็ดนี่แหละพันธุ์โคเนซี่อันนี้
แหกหมานเลยต้นแรก เอ่อนิโคลิซี่เพาะเมล็ด
ซื้อมาต้น
อ่าต้น เนื่องจากว่ามันสูงเลยไม่ได้ตกแต่ง คือไม่ได้แต่งคือผสมเสร็จแล้วแต่แล้วแต่นางจะไป ไป <laughs> ไปไหนก็ได้
ปีหน้าก็
ครับปี
พอเอาลูกลงก็จะเอาลงเลย
ปีหน้าว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นย้ายไปอยู่ที่ชอบที่ชอบอยู่
ใครสนใจก็มาเอาเด้อให้ฟรีเลย
อ่าเนี่ย ถ้าสนใจก็มาเอาให้ฟรี
ไปปลูกเป็นไม้ประดับไปเลย
มีมีเยอะนะมีอยู่ประมาณเจ็ดแปดต้นนะครับเป็นเป็นตัวเมีย อ่าใบฮีเหลืองก็มีคอลิซี่ก็มี ให้ฟรี อ่าเนื่องจากว่า อ่าเมื่อก่อนนั้นเราตก เราตกแต่งก้านเพื่อที่จะให้สวยงามตามท้องเรื่อง ปรากฏว่าการทำเช่นนั้นนี่จะทำให้ต้นเขาสูงขึ้น เอ่อเราจะต้อง ไม่ค่อยตัดก้านเท่าไหร่คือตัดบางส่วนตัดที่จำเป็น มันจะชะลอการ เจริญเติบโตไหมว่าชะลอการสูงได้ อ่ะอันนี้ไม่ใช่ทฤษฎี เป็นประสบการณ์
ขอเบอร์โทรได้ไหม
<laughs> ได้ครับผม
ครับเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดสองห้า ศูนย์หกเจ็ดสาม
ครับ
ครับพอสุบรรณ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่พาเที่ยวสวนนะครับ
อ่า
ทั้งได้ชิมอินทผลัม กิโลละห้าพัน ครับอร่อยมาก
<laughs> โอเค
ครับขอบคุณมากๆ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับที่รับชมมาถึงตอนสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ Jaidee Channel ด้วยนะครับผมจะมาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ที่นี่นอกจากจะมีอินทผลัมแล้วนะครับก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ไม้แท้ๆ จำหน่ายด้วยนะครับหรือจะสั่งทำก็ได้นะครับสนใจ โทรติดต่อสอบถามได้เลยครับขอบคุณมากครับ